สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทนะครับผม i ห้า gen สิบสอง RX 6500 XT นะครับ สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้าน Comma ช่อง Comma ของเรานะครับ แล้วก็วันนี้พบกับผมโอมนะครับ วันนี้มีหนึ่งเซตมาแนะนำกันนะ อันนี้จะเป็นเซตในราคา สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้ได้ i ห้า gen สิบสอง เลยนะครับผมแล้วก็การ์ดจอเนี่ยเป็นตัวใหม่ล่าสุดเหมือนกันนะครับ RX 6500 XT อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะ วนมา นี่นะครับผมตามนี้เลยนะครับ CPU i ห้า gen สิบสอง นะครับ หนึ่งสองสี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ นะครับ เมนบอร์ดจะเป็น เอ็ม เอส ไอ นะครับ ตัว Pro นะครับ บี หกหกศูนย์ เอ็ม เอ นะครับผม ตัวนี้เป็น ดี ดี อาร์ สี่ นะ แล้วก็ RAM เป็น Corsair Vengeance RGB RS ตัวนี้นะครับ เป็น สิบหก จิก บัส สามพันสองร้อย เป็น ดี ดี อาร์ สี่ นะ ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้จะเป็น อ่า เอ็ม ดอท ทู นะครับ เอส แอนด์ พี Silicon Power นะครับ ห้าร้อยสิบสอง จิกนะครับ ตัวนี้ หนึ่ง ตัว แล้วก็ power supply เจ็ดร้อย วัตต์ แปดสิบ พัทขาวนะครับ เป็น แปดสิบ พัท standard นะ ตามนี้แล้วก็เคสจะเป็น Thermaltake นะครับ เอส หนึ่งร้อย นี่เรียบๆเลย มีพัดลมข้างหลังให้ หนึ่ง ตัวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เครื่องราคา สี่หมื่น อ้อ มีจอด้วย ราคานี้รวมจอนะครับ ผมเป็นจอ แอล จี หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ นะครับ คืออยู่ทางด้านนี้เลย นี่ จอนะครับ แอล จี UltraGear นะครับผม ตัวนี้เลย ตัวรหัส สองสี่ จี เอ็น หกศูนย์ศูนย์ นะครับ ตัวนี้จะเป็น ยี่สิบสี่ นิ้ว หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ นะครับ หนึ่ง millisec นะครับ ตัวนี้เป็น Panel A ไอ พี เอส แล้วก็ เอ เอ็ม ดี FreeSync ด้วยนะครับ ความละเอียด หนึ่ง ความละเอียดตัวนี้จะเป็น Full เอช ดี นะครับ ตอนนี้เลย แล้วก็ในชุดก็มีของแถมให้ มีเป็นหูฟังนะครับ แล้วก็แผ่นรองเมาส์ นี่นะครับผม แล้วก็รายการนี้ไม่รวมนะครับผม นี่คีย์บอร์ดเมาส์ อ่า Logitech จี หนึ่งศูนย์สอง นะครับ คีย์บอร์ด Logitech จี ห้าหนึ่งสอง นะครับ ตัวนี้เป็น อ่า จี เอ็กซ์ Blue Clicky นะครับ Blue Switch ของ Logitech ราคานี้ไม่ได้รวมอยู่ในราคาที่แจ้งนะครับ อันนี้ลูกค้าซื้อต่างหาก แล้วก็ตัว ยู พี เอส หนึ่ง ตัวนะครับ ของทาง Syndrome นะ อ่ะ ประมาณนี้เอาคร่าวๆก่อน เครื่องรวมจอนะครับผม สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ประกอบออกมาแล้วจะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวไปประกอบกันแล้วเดี๋ยวมาดูกันครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็หน้าตาประมาณนี้เครื่องเปิดติดใช้งานเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเก็บสายอะไรเรียบร้อยก่อนนะครับเพราะตอนนี้เราเสียบ test ก่อนนะครับเอาแค่เปิดติดใช้งานได้นะตอนนี้ก็เช็คเรียบร้อยแล้วนะครับใช้งานได้ปกติ CPU นะครับผมมานี่เลยนะครับผม i ห้า gen สิบสอง นะครับรหัสตามนี้เลย RAM ขึ้นครบทั้งสองตัวนะครับผมแต่เดี๋ยว bus เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ ตัว M.2 นะครับเจอแล้วนะครับผมห้าร้อยสิบสองจิกนะก็ตามนี้เดี๋ยวขอไปเก็บสายไฟอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ โอเค อ่าก็จากที่บอกไปว่าเราจะไปเก็บสายกันนะครับตอนนี้เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาดูกันว่าหน้าตามันออกมาเป็นยังไงนะมาดูกันใกล้ๆแล้วกันสำหรับงานเก็บสายร้าน Comma ของเรานะครับก็เก็บซ้ายเก็บขวานะครับผมตามนี้เลยนะครับเน้นแบบเรียบๆตรงๆนะครับรวบสายเรียบร้อยนะครับใครอยากจะลอกลายการเก็บสายไฟของร้านเราเนี่ยเอาไปใช้ได้นะครับผมลองดูนะครับสำหรับด้านหลังนะแล้วเดี๋ยวก็ อันนี้จะเป็นตัวเครื่องนะครับทางทางด้านหน้านะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอ่างานเก็บสายไฟ ด้านหน้ากันนะครับก็นี่ วี จี เอ นะครับก็รวมมาจากด้านล่างนะครับมีสายตัวตัวนี้จะเป็นยี่สิบสี่ pin นะครับแล้วก็สายสิบสอง pin CPU นะครับทางด้านนู้นก็ประมาณนี้นะครับก็ฝากเครื่องนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับเครื่องนี้นะ i ห้า gen สิบสอง นะครับ หนึ่งสองสี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ นะครับจับคู่กับการ์ดจอ ตัวที่ว่าเรียกได้ว่าเล่นเกม Full เอช ดี เนี่ยค่อนข้างโหดมากๆเลยนะตัวนี้นะครับ อาร์ เอ็กซ์ หกพันห้าร้อย XT นะครับราคาหมื่นต้นๆเท่านั้นเองราคาดีด้วยอ่าสำหรับการ์ดตัวนี้นะผมบอกเลยว่าคุ้มนะครับเซตนี้ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทนะครับผมก็ประมาณนี้เลยได้เครื่องเต็มๆประมาณนี้เมนบอร์ด sink ไฟ ARGB ได้ด้วย RAM RGB นะครับจัดไปเลยนะครับ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทมีจอ ยี่สิบสี่ นิ้ว หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์จากทาง LG UltraGear ให้ด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้ทั้งเซตเลยนะครับมีหูฟังแถมให้นะครับ เมาส์คีย์บอร์ดแถมให้ ยู เอส บี Wi-Fi แถมให้แล้วก็แผ่นรองเมาส์นะครับผมสำหรับเซตนี้นะครับผมก็ประมาณนี้เลยละกันฝากเครื่องนี้ไว้ด้วยนะครับ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทนะครับผม i ห้า gen สิบสอง RX หกพันห้าร้อย XT นะครับ โอเคครับก็เดี๋ยว ฝากไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับสำหรับเครื่องนี้โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ